ในกรณีที่ จะแก้ไขชื่อแรกที่ค้างอยู่ที่เป็นชื่อของทางผมนะครับ หรือ รายชื่อคุณป้อนลงไปแล้วผิดนะครับ จะแก้ไข ทีนี้จะเห็นว่าไม่มีปุ่มไม่เห็นปุ่มแก้ไข ให้ท่านไปที่ปุ่มจุดสามจุดนะครับ จะเห็นว่ามีจุดสามจุดที่มุมขวา นะครับ เนี่ยให้ท่านท่านไปที่จุดสามจุดตรงนี้ แล้วให้มาคลิก ปุ่ม ตรงนี้ที่ซูมสามารถคลิกได้ทั้งปุ่มลบและบวกนะครับ ตอนนี้เพื่อให้เห็นท่านจะต้องคลิกปุ่มลบนะครับ ลบเหลือ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ท่านจะเห็นจุดสามเหลี่ยมอันนี้ ทีนี้ท่านจะแก้ไขชื่อนายกเทศมนตรีให้ท่านมาคลิกที่จุดสามเหลี่ยมนะครับ แล้วคลิกแก้ไข โปรแกรมก็จะขึ้นมาเป็นชื่อให้นะครับ สมมุติอันนี้จำหลัดแก้เป็น นาย สามารถ สมควร นะครับ เมื่อแก้ไขชื่อเป็นชื่อนายกของท่านแล้ว หรือแก้ไขให้ถูกต้องตามของท่านแล้วนะครับ เบอร์โทร หลังจากนั้นคลิกที่ปุ่มยืนยันนะครับ จะเห็นได้ว่า ระบบจะบอกว่า แก้ไขเสร็จ เรียบร้อยแล้ว ตรงนี้นะครับ แสดงว่าข้อมูลได้รับการแก้ไขแล้วนะครับ ทีนี้เรากลับรีเฟรชใหม่ ไปที่รายชื่อพนักงาน นะครับ ผมขยาย จะเห็นได้ว่า รายชื่อที่เราแก้ตะกี้ก็แก้ไขถูกต้องแล้วครับ